บางคนก็อาจจะถามว่าอย่างเงี้ยสอบ IDP หรือว่า British Council ดีกว่ากัน เลือกสอบที่ไหนก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็มีบางคอมเมนต์นะที่มายไปอ่านมานะคะ ก็คือบอกมาว่า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมายในช่อง To be DOC พี่หมาพาเข้าหมอกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะทุกคนเราก็จะมาพูดในส่วนของ IELTS part ที่ 2 กันนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องของว่ารายละเอียดของ IELTS มีอะไรบ้าง แล้วอะไรคือสิ่งที่เราควรรู้ก่อนที่จะก้าวเข้าไปสอบ IELTS กันนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปชมเนื้อหากันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไม้ด้วยนะคะ โอเค อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันได้เลยค่ะ อ่ะโอเคทุกคนเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะว่า IELTS เนี่ยมีอะไรที่เราต้องรู้บ้าง อย่างแรกเลยก็คือมีการสอบทั้งหมด 4 skills ด้วยกัน 4 skills ด้วยกัน เริ่มต้นจาก reading กับ listening ก่อนนะ reading listening แล้วก็ writing 3 อันนี้เนี่ยจะสอบในช่วงเช้า ต่อไปช่วงบ่ายเนี่ยก็อาจจะเป็น speaking นั่นเองค่ะ แต่ว่า speaking เนี่ยคือเราสามารถเลือกวันเลือกเวลาในการสอบได้นะ ว่าเราอ่ะอยากจะสอบวันแล้วก็เวลาไหน ไม่จำเป็นต้องเป็นวันเดียวกันกับ 3 skills แรกก็ได้ หรืออยากให้เป็นวันเดียวกันก็ได้เหมือนกัน อย่างตัวของมายเองเนี่ยก็คือเลือกให้เป็นวันเดียวกันไปเลยไปสอบทีเดียวเราจะได้แบบจบๆไปเลยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะก็คือมันสามารถเลือกสถานที่ได้ด้วย คืออย่างของมายอะไปสอบคนละที่ คือตอนนั้นรีบแบบหูดับตับไหม้เลยทุกคน เพราะว่าสอบ3 skill เสร็จใช่ไหมแล้วก็แบบซื้อข้าวพ่อกับแม่ซื้อข้าวไว้ให้ แล้วมายก็กินบนรถเลย แล้วก็ขับรถไปอีกสนามหนึ่งเลยเพื่อไปสอบ speaking ใช่ เพราะฉะนั้นก็ดูวันแล้วก็เวลาที่เรารู้สึกว่าเราโอเคมากที่สุดแล้วกันนะคะ อ่ะต่อไปเลยนะคะก็คือแต่ละ skills เนี่ยให้เวลานานเท่าไหร่ เริ่มต้นก่อนเลยนะก็คือ listening เนี่ยให้เวลาทั้งหมด 30 นาทีทุกคน 30 นาทีนะ แล้วก็ reading เนี่ยให้เวลาทั้งหมด 60 นาที writing ให้เวลา 60 นาที แล้วก็ speaking เนี่ยก็คือแล้วแต่คนเนาะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 11 ถึง 14 นาที ก็คือเขาจะกะเกณฑ์เอาไว้ให้ไม่เกิน 15 นาทีต่อคนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนก็อาจจะบวกลบนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เกิน 15 ประมาณนี้นั่นเอง ต่อไปนะก็คือจำนวนข้อนะคะจำนวนข้อของการสอบแต่ละ skills เนาะเริ่มต้นด้วย listening ก่อนเลยนะคะ listening เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 40 ข้อนะทุกคน reading ก็เหมือนกันนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 40 ข้อเหมือนกัน แล้วก็ listening กับ reading เนี่ย ถ้าเป็น listening จะมีประมาณ 4 dialogue ถ้าเป็น listening นะจะมีประมาณ 4 dialogue โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย listening จะเรียงตามระดับความยาก dialogue แรกเนี่ยจะเป็น dialogue ที่ง่ายที่สุด ก็คือจะเป็นพวกแบบ conversation ทั่วๆไป พูดคุยกับเพื่อนประมาณนี้ค่ะ แล้วพอ step ถัดไปเนี่ยก็อาจจะเริ่มเป็นพวกแบบการบอกทาง step ถัดไปก็จะยากขึ้นก็คือเป็นพวกแบบอาจารย์คุยกับลูกศิษย์ประมาณนี้ค่ะ หรือว่าเป็นแบบผู้บรรยายคุยกับผู้ฟังบรรยาย มันก็จะมีความแบบ academic ขึ้นมาเนาะประมาณนี้ค่ะ step ที่ 4 นี่ก็คือเป็นพวกแบบ คล้ายๆเป็นเหมือน academic conversation เลยประมาณนี้ค่ะ ใช่ ก็จะค่อยๆเพิ่ม step ความยากขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็น reading เนี่ย ก็คือจะมีทั้งหมด 3 passage ใหญ่ๆนะคะ แต่ละ passage เนี่ยก็มีประมาณ 10 กว่าข้อย่อยเนาะ รวมกันก็เลยกลายเป็น 40 ข้อ โดยที่ passage เนี่ยไม่เรียงตามความง่ายไปยากนะทุกคน ดังนั้นเนี่ยการเลือกทำ reading ให้เลือกเรื่องทำนะสำหรับตัวมายเองก็คือเป็นเทคนิคที่ทำให้ reading band 8.0 นั่นเอง ก็คือใช้ การเลือกหัวข้อทำเลือกหัวข้อที่เรารู้สึกว่าเรา แบบคำศัพท์ดูง่ายมากที่สุด แล้วก็พวกแบบลักษณะของคำถามเนี่ยเป็นลักษณะที่เราคุ้นเคยมากที่สุด อย่างเช่นตัวมายเองคือมายถนัดเป็นพวก fill in the blank เนาะอย่างที่ได้เคยบอกไปในคลิปก่อนๆถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆนะ ก็คือคลิปที่แบบทำยังไงให้สอบ IELTS ได้ band 7.0 ตั้งแต่ครั้งแรกที่สอบ reading band 8.0 ก็สามารถคลิกได้ข้างบนนี้เลยนะทุกคนตรงตัว i เลยอ่ะ โอเค งั้นมาฟังกันต่อดีกว่า ต่อไป writing writing เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือข้อแรกเนี่ยอาจจะให้เป็นพวกแบบ graph table map diagram ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ให้เราเขียนบรรยายจากพวกแบบข้อมูลที่เขาให้มา ก็คือจะเป็นข้อมูลในลักษณะของรูปภาพ หรือว่าข้อมูลที่ถูกย่อยมาแล้ว แล้วให้เราอะมาเขียนบรรยายออกมายาวๆเนาะ กับอันที่สองเนี่ยคือจะค่อนข้างเป็นเหมือนแบบ essay ทั่วๆไปเลย คือค่อนข้างเป็นปลายเปิดมากๆ ถามพวกแบบ agree disagree นะ แล้วก็เป็นพวกแบบ view ต่างๆ นะว่าเรามีความคิดเห็นว่ายังไงกับแบบความคิดเห็นที่เขาให้มาว่าคนนึงคิดแบบนี้ คนนึงคิดแบบนี้ แล้วเราล่ะคิดแบบไหน เราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ประมาณนี้ค่ะ หรือว่าอาจจะถามเป็นพวกให้เราบอกเป็นแบบ reasons นะคะ พวกแบบเหตุผล หรือว่าให้เราบอกแบบแจกแจงอะไรว่ากันไป โดยโจทย์เขาจะมีกำหนดมาให้เนาะ ลักษณะของโจทย์หลักๆ เนี่ยก็คือจะถามประมาณ 5 แบบนี้หลักๆ นั่นเองค่ะ หมายแนบไว้ตรงนี้เลยนะ 5 แบบหลักๆ เผื่อใครฟังไม่ทันก็จะได้แคปหน้าจอนี้ไปได้เลยค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการสมัครสอบเนาะ ว่าบางคนอ่ะอาจจะสงสัยว่าถ้าอยากสมัครสอบเนี่ย ควรต้องสมัครสอบกับใคร เราสามารถสมัครเองได้ไหม แล้วคือต้องไปสมัครที่ไหนอะไรอย่างนี้ ก็คือการสมัครสอบเนี่ยนะคะ IELTS เนี่ยจะมีอยู่ 2 ค่ายใหญ่ ๆ เลยที่เขาจะรับ สอบ IELTS เนาะ ค่ายแรกก็คือ IDP และค่ายที่ 2 ก็คือ British Council นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นของ IDP เนี่ยก็คือเป็นอันที่มายสอบเองนะคะ อันนี้เนี่ย ทั้งของ IDP ทั้งของ British Council นะ ตอนนี้ที่มายไปดูมาเนี่ยคือค่าสอบเนี่ยมันจะอยู่เท่ากันเลย แต่ว่าวันสอบเนี่ยอาจจะมีการแตกต่างกันบ้างเนาะ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่า IELTS เนี่ยเขาจะสอบหลายรอบมาก คือที่มายไปเฉลี่ยมานะ ก็คือประมาณนะทุกคน อาจจะตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงประมาณ 4 ครั้งต่อ 1 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย IELTS เราสามารถสอบได้เรื่อยๆ เราสามารถสอบได้เรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้คะแนนที่เราพอใจ และคะแนน IELTS อันนี้นะคะ ก็สามารถเก็บได้ถึง 2 ปีเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นบางคนที่ใช้ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย ก็อาจจะสอบกันตั้งแต่ม.5 เลยก็ได้ค่ะ อ่ะกลับมาที่เรื่องของการสมัคร ถามว่าสมัครเนี่ยกับ IDP กับ British Council เนี่ยคือเราสมัครยังไง ถามว่ามีวิธีการแบบไหน คำตอบก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะอย่างแรกเลยนะทุกคน ก็คือเข้าไปสมัครเองในเว็บไซต์ได้เลย ก็คือพิมพ์เข้าไปว่าสมัครสอบ IELTS แล้วก็ขึ้นเป็นมันจะมีของ IDP กับของ British Council เราก็เลือกเลยเนาะว่าเวลาไหน วันไหน สถานที่ไหนที่เราสะดวกไปสอบ แล้วก็เลือกที่ค่ายนั้นได้เลย ถามว่ามันมีความแตกต่างกันไหม พวกแบบexaminer ของ writing กับ speaking เนี่ย เพราะว่า writing กับ speaking นะ เป็น2 skills ที่มี examiner เป็นคนจริง ๆ บางคนก็อาจจะถามว่าอย่างเงี้ยสอบ IDP หรือว่า British Council ดีกว่ากัน ที่ไหนให้คะแนนง่ายกว่า ก็คือจากที่มายได้ลองหาข้อมูลมานะทุกคน คือเขาบอกว่าทุกๆที่อ่ะคือมี criteria ที่ค่อนข้างชัดเจน คะแนนอ่ะไม่ได้ห่างกันมาก เพราะฉะนั้นเลือกสอบที่ไหนก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็มีบางคอมเมนต์นะที่มายไปอ่านมานะคะ ก็คือบอกมาว่า IDP อ่ะแอบให้คะแนน speaking ง่ายกว่านิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบ ก็ได้เรื่อยๆ สาขาไหนก็ได้ IDP หรือ British Council ก็ได้ ก็อาจจะลองตัดสินใจดูเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ การสมัครเนี่ย คือเราอาจจะพิมพ์เข้าไปในเว็บเลยอย่างที่มายบอก หรือเราอาจจะให้ พี่พนักงานนะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่ของ IDP หรือว่า British Council สมัครให้ก็ได้ คืออย่างของมายอ่ะ มายอยากสมัครใช่ไหมมายก็ไป add ไลน์ของ IDP เอาไว้ แล้วเสร็จปุ๊บมายก็บอกเขาไปว่าเออเราสนใจที่จะสมัครค่ะอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นอ่ะ คือมายก็บอกวันบอกเวลาที่มายสนใจจะสมัครไป แล้วพี่พนักงานอะค่ะ พี่เจ้าหน้าที่อะนะเขาก็จะขอเบอร์เรา แล้วเขาก็โทรมาหาเราเลยว่าเออเนี่ยเราจะสมัครใช่ไหมอะไรยังไงแบบ เอาไปใช้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือของมายมายก็เป็นมือใหม่อะเพราะว่ามายแบบไม่เคยสอบมาก่อนเลยเพิ่งไปสอบแค่ครั้งเดียว ดังนั้น มายก็เลยยังไม่รู้เลยว่าเราต้องไปทำอะไรยังไงบ้าง เขาก็เลยเหมือนโทรมาถาม คือของมายสอบที่ IDP เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่ของ IDP เขาก็เลยโทรมาถาม แล้วเขาก็บอกมาว่า ให้เขาสมัครให้ก็ได้นะ คือเหมือนว่าทางเจ้าหน้าที่ของ IDP เขาก็รับสมัครสอบ IELTS ให้กับเราด้วยเหมือนกัน ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือส่งพวกเอกสารต่างๆ ที่เขาจำเป็นต้องใช้เนาะ โดยที่เจ้าหน้าที่เขาจะบอกมาอีกทีนึง เป็นพวกแบบสำเนาบัตรประชาชนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็โอนเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการสอบ IELTS ไปให้ แล้วเขาก็จะทำการสมัครอะไรทุกๆอย่างให้เรียบร้อยเสร็จสรรพเลยทุกคน คือมันง่ายแล้วก็สะดวกมาก คือของมายเองมายก็คือแบบสบายว่าแบบเขาทำให้เรียบร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะส่งเป็นแบบเลขที่นั่งสอบของเรามาเลยว่าเนี่ยเราได้เลขที่อันนี้นะประมาณนี้ค่ะ เราก็สามารถสอบถามเขาเพิ่มเติมได้ว่าเรายังต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ถ้าไม่มีแล้วก็รอวันสอบได้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะทุกคน เราต้องเข้าใจก่อนว่า IELTS เนี่ยมีการสอบอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 แบบ 2 แบบนะ แบบแรกคือ IELTS แบบธรรมดาทั่วๆไปปกติ เป็นแบบ regular กับอีกอันนึงเป็น IELTS แบบ UKVI UKVI ถามว่าต่างกันยังไง แล้วถ้าเราจะใช้สอบเข้ามหาวิทยาลัยต้องเลือกสอบอันไหน วันนี้พี่จะมาเคลียร์ให้ชัดเจนเลย คือถ้าเกิดว่าเราไปเปิดประกาศดูนะของมหาวิทยาลัยในปีของพี่ พี่บอกในมุมปีของพี่แล้วกัน เพราะว่าปีของน้องๆที่มาดูเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ให้ติดตามทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่ง คือในปีของพี่อ่ะมันจะมีแพทย์ที่หนึ่ง ก็คือแพทย์ที่มศว Nottingham ที่นี้เนี่ยจะใช้ IELTS แบบ UKVI แต่ว่าที่อื่นเนี่ยเป็น IELTS แบบปกติได้หมดเลย ดังนั้นพี่เนี่ยก็เลย แนะนำนะสำหรับน้องๆว่าใครที่ มั่นใจว่าไม่ได้ยื่นมศว Nottingham แน่ๆ อาจจะเลือกแบบธรรมดาแบบ regular ตามปกติได้ แต่ถ้าใครที่แบบพี่คะหนูอยากสอบอยากแบบอยากยื่นให้หมดเลย คือรอบ port ของแพทย์อะค่ะ มันสามารถยื่นได้แบบเป็น10 10ที่เลยยื่นได้ทุกที่พร้อมๆกันไปเลย แต่สัมภาษณ์วันเดียวกันนะ เราสามารถยื่นได้หมดเลย บางคนก็อาจจะแบบหนูไม่อยากตัดโอกาสของตัวเอง สามารถสอบแบบ UKVI ได้นะคะ เพราะว่าแบบ regular ไม่สามารถยื่นแทน UKVI ได้ แต่แบบ UKVI สามารถยื่นแทนแบบ regular ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะเลือกสอบแบบ UKVI ก็ได้ค่ะ แล้วบางคนก็ถามต่ออีกว่าถ้าเกิดเราเข้าไปดูในหน้าเว็บ เราจะเจอทั้งแบบ regular กับ UKVI ใช่ไหม แล้วมันจะเจอคำว่า academic กับ general อีก ต่างกันยังไง แล้วเราต้องเลือกสอบอันไหน คำตอบก็คือถ้าเกิดเป็นแบบ academic อะค่ะ ถ้าเป็นแบบ academic นะ ก็คือเป็นแบบที่เราต้องใช้ในการสอบเพื่อยื่นเข้าไปศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย เราจะใช้การสอบแบบ academic นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบแค่อยากย้ายไปอยู่ต่างประเทศ แค่อยากไปทำงานต่างประเทศแบบทำงานทั่วๆไปไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษมากมายนะแบบแค่ขอย้ายไปต่างประเทศอะประมาณนี้อาจจะใช้การสอบ IELTS แบบ general เอาก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอย่าลืมนะ อยากยื่นเข้าแพทย์รอบหนึ่ง หรืออยากยื่นเข้าแบบศึกษาต่อในแบบ เป็นมหาวิทยาลัยอะไรแบบนี้ค่ะ ให้สอบแบบ academic นะทุกคน ถ้าสอบแบบ general เขาไม่รับเลยนะอ่ะต่อไปก็คือราคาที่หลายๆคนรอคอยนะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบ regular นะ เป็นแบบ regular เนี่ย จะมีราคาทั้งแบบ academic แล้วก็แบบ general นะ อยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ ราคาจะค่อนข้างแรงนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะเตรียมให้พร้อมก่อนแล้วก็ค่อยไปสอบก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบ regular นะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะ คือราคานี้มันขึ้นลงได้เรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆคนเนี่ยติดตามในทางเว็บไซต์ของ IDP หรือว่า British Council ตอนที่เราจะไปสมัครด้วยอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ อีกอันนึงก็คือแบบ UKVI แบบนี้เนี่ยคือจะราคาแรงขึ้นมาหน่อย ถามว่าทำไมแรงขึ้นมา ก็คือแบบ UKVI อะค่ะ การสอบของเราเนี่ยจะมีกล้อง อะมาจับเราไว้ตลอดเลย อันนี้คือจากที่มายถามของคนอื่นๆมานะ คือเหมือนแบบจะมีกล้องมาถ่ายเราตอนที่เรานั่งทำข้อสอบ ตอนที่เราแบบ ทำการแบบสอบอะไรต่างๆในทุกๆ4 skills เนี่ย คือจะมีกล้องจับภาพไว้หมดเลยนะ ห้องก็จะเป็นห้องแยกออกไปเลย เป็นการสอบแยกแบบออกไปจากแบบ regular ปกติ เพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่ามันจะมีความปลอดภัยที่มากกว่า แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยแบบ UKVI เนี่ยใช้ในการยื่นเพื่อไปเรียนต่อประเทศอังกฤษเนาะทุกคนมสว Nottingham เนี่ยเขาก็เลย require ที่เป็นแบบ UKVI นั่นเอง ถ้าเกิดเป็นแบบ UKVI ราคาจะอยู่ที่ 7,710 บาทค่ะทุกคน ก็คือจะแพงขึ้นมากว่าเดิมเนี่ยอีกประมาณเกือบพันทุกคน ประมาณ 7,710 บาทค่ะ แต่ว่าสำหรับตัวพี่เองเนี่ยคือมันก็น่าเสียดายตรงที่พี่สอบแบบ regular เพราะพี่อะคิดเอาไว้ในหัวตอนแรกว่าแบบมันไม่ถึงแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้เลือกแบบ UKVI ไปแอบเสียดายนิดหน่อย ก็เลยทำให้ไม่ได้ยื่นของมสว Nottingham ไป ทางที่ criteria ของเราก็ถึงอยู่เนาะประมาณนี้ ต่อไปถามว่าถ้าจะสมัครสอบเนี่ยควรต้องทำอะไรบ้างก่อนหลัง step แรกก่อนเลยก็คือพอเราทักไปที่ IDP ใช่ไหมคะ หรือว่า British Council ที่เราจะไปสมัครสอบเนาะให้เราทำการเช็ควันสอบ เช็ควัน เช็คเวลา เช็คสถานที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ แน่นอนนะว่าวันพูดเนี่ยเราสามารถเลือกได้เองว่าอยากให้เป็นวันนั้นเลย ตอนกี่โมง หรือว่าอยากให้เป็นวันอื่น แล้วอยากให้เป็นอะไรยังไง คือเราสามารถเลือกได้เลยเนาะ โดยที่พี่อยากจะแนะนำเลยก็คือ เราต้องสมัครก่อนสอบอย่างน้อยนะ อย่างน้อยเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า 1 อาทิตย์ขึ้นไป คือถ้าเกิดสมมติว่าแบบเฮ้ยเราเพิ่งรู้สึกว่าเราอยากสอบวันเนี้ย เอ้ยเราเพิ่งรู้สึกว่าเราอยากสอบวันพรุ่งนี้ สมัครวันนี้ไม่ทันแล้วนะคะ เขาจะไม่รับคิวเลย เขาจะให้เราสมัครล่วงหน้าก่อนเท่านั้น ดังนั้นใครที่สนใจนะ อยากให้รีบไปดูไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะว่าเราอ่ะเหมือนแบบต้องทำการสมัครสอบไปก่อน ระยะเวลาหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเช็คเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยเนาะ ใครที่จะเอาไปยื่นสอบเข้านะคะ ในมหาวิทยาลัยก็อย่าลืมเช็คพวกเกณฑ์ให้เรียบร้อยว่าเขาต้องการอะไรบ้าง ต้องการแบบ academic ใช่ไหม UKVI หรือเปล่า แล้วต้องการคะแนนขั้นต่ำเท่าไหร่ มี require ไหมว่าแต่ละ skills ต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำการเตรียมตัวให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปนะทุกคนก็คือการสอบ IELTS เนี่ยมันจะมีอีก 2 แบบ คือบางคนอาจจะแบบย่อยจังเลย คือมันจะย่อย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 ลงไปเรื่อยๆนะ 2 แบบเนี่ยก็คือแบบแรก paper base กับแบบที่ 2 ก็คือ computer base ถามว่าเหมือนหรือต่างกันยังไง แล้วดีหรือเสียต่างกันยังไง แล้วควรเลือกสอบแบบไหน step แรกเรามาฟังก่อนเลยนะว่าแต่ละอันอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง อันแรกเลยคือ paper base ทุก skills สอบในกระดาษ ยกเว้น speaking สอบกับคน อย่างที่ 2 computer base ทุกๆอย่างสอบในเครื่องคอมพิวเตอร์ ใช้การพิมพ์เข้าไป ยกเว้น speaking สอบกับคน อ่ะ ต่อไปเราจะมาดูข้อดีของ paper base กันนะคะ ว่าข้อดีของ paper base เนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อดีของ paper base อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือมันจะเป็นอะไรที่แบบเราเข้ามือกว่า คือ feeling ว่าแบบบางคนอะฝึกแบบ paper base มาตลอดก็จะคุ้นชินมากกว่า แล้วก็อย่างของไมค์เนี่ยไมค์ก็สอบแบบเป็น paper base เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกของไมค์ก็คือไมค์ปริ้นโจทย์มาทำได้เลย แล้วก็ข้อดีของ paper base เนี่ยที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ listening เราจะมีเวลา transfer คำตอบถึง 10 นาที อย่างที่สองเลยนะก็คือ reading เนี่ยเราสามารถที่จะเอาดินสอของเราเนี่ยขีดลงไปขีดหรือวงหรืออะไรก็ได้ คือมันแล้วแต่เลยว่าเราจะทำเครื่องหมายอะไรก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะพลิกแบบหน้าหลังหรือบางคนแบบพลิกแบบพลิกครึ่งหน้า ทุกคนเคยเป็นไหมกระดาษมันเป็นอย่างนี้ใช่ปะบางคนก็พลิกอย่างเงี้ยมันก็เคยเป็นนะพลิกอย่างนี้แล้วมันก็แบบมองสองหน้า เพราะว่ามันทำให้เราแบบไม่เสียเวลาในการแบบฟุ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 บทุกคนพอเข้าใจใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นอ่ะไมค์ก็แบบมันทำให้เราพลิกหน้ากระดาษง่ายขึ้น แล้วเราแบบบางทีเราก็จะไปดูหน้านั้นไปดูหน้านี้ ก็ไม่ต้องเลื่อน cursor ขึ้นลงสามารถที่จะพลิกเอาได้เลยจะง่ายแล้วก็เร็วกว่าค่ะ อ่ะต่อไปก็คือข้อเสียของแบบ paper base นะคะ อย่างแรกเลยก็คือแบบเป็น paper base เนี่ยไม่สามารถที่จะ ไฮไลท์ ลงไปใน เครื่องของเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ใน part ของ reading คือใน part ของ reading เนี่ยถ้าเป็นใน computer base ถ้าเป็นใน computer base นะ เราจะสามารถที่จะสแกนคำที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็น keyword อะแล้วก็ไฮไลท์ลงไปได้ คือเติมเป็นไฮไลท์เข้าไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นใน reading เนี่ยก็คือจะเติมเป็นไฮไลท์ไม่ได้เนาะ เราต้องใช้การขีดด้วยมือเอาเลย อ่ะ ต่อไปอย่างที่ 2 เลยนะคะ ก็คือจะไม่มีโปรแกรมนับคำใน writing คือเราเขียนมือ เพราะฉะนั้นเราต้องนั่งนับคำเอง เขาจะมีคำให้อยู่ว่าห้ามต่ำกว่าแบบกี่คำกี่คำอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นแบบ computer base เขาจะมีโปรแกรมเป็นแบบนับ word มาให้เลย ว่าตอนนี้เราเขียนไปกี่ word แล้วไม่ต้องมานั่งนับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ paper base เนี่ย เราก็ต้องมานั่งนับเนาะ โดยไม้แนะนำว่าตอนที่นับเนี่ยคือให้นับว่า 1 บรรทัดเราเขียนประมาณกี่คำ และให้นับจำนวนบรรทัดเอาแล้วคูณกับจำนวนของคำ คือนับเป็นแบบประมาณคร่าวๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขเป๊ะๆก็ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ชัวร์เราก็จะเขียนเพิ่มไปก็ได้ค่ะ และอย่างที่ 3 เลยนะคะก็คือเราไม่สามารถที่จะเติมคำพูดเข้าไปอะระหว่างที่เราเขียน essay ได้ สมมติว่าเราเขียนไปแล้วประมาณแบบหลาย ๆ ประโยค แล้วเราอยากจะไปเติมประโยคใดประโยคนึงอะที่แบบประโยคก่อนหน้า มันก็ไม่มีที่ให้เติมแล้วใช่ไหมเพราะว่าเราเขียนแล้วมันติดกันไปแล้ว มันไม่เหมือนในคอมที่เราสามารถย้าย cursor ไปตรงนั้น แล้วก็พิมพ์ใหม่ได้เลยประมาณนี้ค่ะ ในคอมก็จะมีความได้เปรียบกว่าในส่วนนี้เนาะ ต่อไปก็เป็นข้อดีของ computer base กันบ้างนะคะ ข้อดีของ computer base เนี่ยก็คือมาทดแทนข้อเสียของ paper base เลย ก็คือ เราสามารถที่จะไฮไลท์ได้ แล้วก็สามารถที่จะนับ word ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งนับเอง แล้วก็สามารถที่จะเติมแบบข้อความอะไรเข้าไประหว่างทางก็ได้นะคะ แต่แน่นอนค่ะว่ามีข้อดีย่อมต้องมาพร้อมกับข้อเสีย ข้อเสียอย่างแรกนะ แล้วมันก็คิดว่าเป็นอย่างใหญ่หลวงมากๆเลยสำหรับตัวมายเองนะ ใน computer base เนี่ยก็คือจะมีเวลาให้ transfer คำตอบใน part listening อะแค่ 2 นาทีนะทุกคน คือจาก 10 เหลือ 2 หมายว่าหายไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเราไม่ได้เช็คอะไรมากมายอยู่แล้ว computer base ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ บางคนแบบถนัดพิมพ์มากกว่าเขียน ก็แนะนำเป็นการพิมพ์นะคะ แต่ว่าอย่างของมายเนี่ยคือถนัดพิมพ์น้อยกว่า มายก็เลยเลือกแบบเขียนเอาแล้วกัน คือมัน manual ดีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือเราอะต้องใช้การ scroll ขึ้นลงของ reading แล้วเราแบบต้องจ้องอะจ้องว่าแบบอันนี้เขียนว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือต้องนั่งจ้องคอมเป็นระยะเวลา1ชั่วโมงเต็มๆที่แบบต้อง concentrate อาจจะทำให้เรารู้สึกปวดหัวปวดตาได้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะคะที่ควรทราบเกี่ยวกับการสอบ IELTS นั่นเอง ก็คือคลิปนี้เนี่ยอาจจะยาวนิดนึง คลิปที่แล้วก็ยาวเหมือนกันนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ไปตามดูกันได้เลยนะทุกคน ก็คือทั้งสองคลิปนี้เนี่ย แล้วก็อีกคลิปถัดไปเป็นคลิปการเตรียมตัวของน้องม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยนะ มายก็คาดหวังนะว่าทำขึ้นมาแล้วจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน ก็ใครมีคำถามสงสัยอะไร อยากให้ทำคอนเทนต์เรื่องไหน ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เหมือนเดิมเลยนะทุกคน วันนี้มายลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย